นะครับสมมติว่าลูกค้าใช้ไปแล้ว memory มันเสียนะครับกล้องมันจะเตือนเราไหม สวัสดีครับ ผมโก้นะฮะวันนี้จาก DashcamThailand นะครับเอ่อห่างหายจากรีวิวไปนานเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะฮะมีอัปเดต ตัวสินค้านิดหน่อยนะครับ เอ่อเอามาให้ดูตัวนี้ mobilcam M หก นะฮะ อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเอามารีวิวอะไรเอาตอนนี้นะครับ mobilcam M หก เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็น product ที่ขายมาปีหนึ่งแล้วนะครับยังยังอะไรอ่ะมันมันมันขายมาหนึ่งปีแล้วนะครับแล้วก็เอ่อแต่ตอนนี้มันมีมันมีการอัปเกรดตัว Hardware ใหม่นะครับก็เลยถือโอกาสเอามาอัปเดตให้กับทางคนที่ที่ติดตามเรานะครับมาได้ดูกันว่ามันมีอะไรที่อัปเดตไปบ้างนะครับ ตัว mobilcam M หก นะฮะมันเป็นกล้องจะโยนทรงกระบอกเนี่ยแบบนี้นะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับกล้องหลังก็จะทรงเดียวกันนี่แหละแบบนี้นะครับเอ่อ ตัวความเปลี่ยนแปลงระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ ก็คือตัว ตัวนี้เนี่ยมันจะรองรับความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์แล้วด้วยนะครับคือรุ่นเก่าเนี่ยมันรองรับความถี่แค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับแต่ในตัวใหม่เนี่ย มันสามารถที่จะเลือกสวิตช์ได้ว่าจะเอา สองจุดสี่ หรือ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์เนี่ยใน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 เทคนิคมาเนี่ยความถี่ไอตัว speed นะครับในการดาวน์โหลดเนี่ยสัญญาณเนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัว Hardware รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถที่จะเอ่อเลือกเลือกเลือกได้ว่าจะเอา สองจุดสี่ หรือจะเอา ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับอันนั้นแล้วแต่ความพอใจเพราะว่ามือถือลูกค้าบางคนก็ยังไม่รองรับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ก็มีนะครับอันนี้ก็เป็น option มาให้เลือกนะครับข้อแรกนะ อันที่สองนะครับซึ่งผมว่าดีมากๆเลยนะฮะก็คือ กรณีเนื่องจากมันไม่มีจอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันบันทึกหรือไม่บันทึกใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีตัวอะไรที่เป็นตัวบอกเราอะว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานนะฮะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีเป็นไฟ แอล อี ดี โชว์เราตรงนี้อยู่แล้วว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานนะฮะแต่คราวนี้ เอ่อใครจะไปนั่งมองมันอยู่ทุกวี่ทุกวันใช่ไหมมันก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ ตัวนี้เขาก็เลยปรับปรุงมาว่า ระหว่างถ้าเกิดสมมติการบันทึกไฟล์เนี่ยมันมีปัญหานะครับกล้องเนี่ยจะร้องเตือนออกมาเนี่ยทุกหนึ่งนาทีเลยเตือนกันให้รำคาญกันไปเลยนะครับว่ากล้องเนี่ยมันมีปัญหานะครับทางผู้ใช้เนี่ยจะได้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้กล้องมันมีปัญหาแล้วนะครับต้องมาดูซะหน่อยสิว่ามันเป็นอะไรนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะร้องเตือนแค่ครั้งแรกครั้งเดียวแล้วมันเงียบหายไปเลยนะครับเพราะนั้นคนที่ไม่ทันสังเกตเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับใช้ใช้ใช้ไปบทบางทีเราต้องการจะ ใช้ไฟล์กลับไปดูไฟล์ไม่มีนะฮะเจอบ่อยนะครับ อาการลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยใช้งานได้ได้มั่นใจมากขึ้นนะครับสำหรับกล้อง mobilcam M6 ตัวนี้นะอันนี้ก็คร่าวๆนะครับเกี่ยวกับตัวความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่ที่ยังไม่รู้จักมันมาก่อนเลย ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆนะฮะก็คือตัว mobilcam M หก เนี่ย มันเป็นกล้องหน้าเนี่ยมันมันเป็นกล้องความละเอียด สอง เค เลยนะนะครับกล้องโดยทั่วไปที่ขายกันอยู่เนี่ย ยังไงมันก็ต้อง based on ที่ที่ Full เอช ดี นะครับ สอง เค ตอนนี้เริ่มมีมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ โฟร์ เค ก็มีแล้วด้วยนะครับแต่ตัวนี้ยังรองรับที่ สอง เค อยู่นะฮะ กล้องหลังจะเป็น Full เอช ดี นะกล้องหน้าใช้ เซนเซอร์ Sony นะ เอ็ม เอ็กซ์ สามสามห้า นะครับตัว ซี พี ยู เนี่ยใช้เป็น HiSilicon นะครับอันนี้ไม่ใช่ Novatek นะเป็น HiSilicon นะเอ่อตัว มีอะไรกัน capacitor เออตัวนี้เป็นเป็น capacitor นะมันจะไม่ได้ใช้แบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับเพราะฉะนั้น การคือคือความหมายระหว่าง capacitor กับแบตเตอรี่เนี่ย จริงๆแล้วมันเอาไว้ใช้แค่ตอนที่เราดับเครื่องเท่านั้นเองนะครับแล้วกล้องเนี่ยมันก็จะมันก็จะปิดตัวนะครับคือดับตัวกล้องลงไปนะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าโดยปกติเวลาเราดับเครื่องปุ๊บมันเหมือนกับเราชักปลั๊กออกนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ไม่มีแบตเตอรี่หรือไม่มี capacitor เนี่ยนะครับบางทีอารมณ์มันก็เหมือนว่าเวลาดับปุ๊บกล้องมัน save ไฟล์ไม่ทันนะครับทำให้ไฟล์สุดท้ายเนี่ยมันเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นกล้องติดรถยนต์มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมมันต้องมี capacitor กับตัวแบตเตอรี่นะครับคราวนี้ไอ้ capacitor เนี่ยมันดีกว่าแบตเตอรี่ยังไงนะครับตัว capacitor เนี่ยรอบในการชาร์จหรือไอ้ตัว cycle charge time มันเนี่ยมันจะสูงกว่าแบตเตอรี่เนี่ยเยอะเลยนะครับแล้วก็มันจะทนอุณหภูมิได้สูงกว่านะครับอันนั้นคือข้อดีหลักๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะกับกล้องที่ต้องการใช้ parking mode นะครับเพราะว่าเราใช้ parking mode เนี่ย ตัวอุณหภูมิในรถมันสูงมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากล้องที่มันใช้เป็นแบตเตอรี่เนี่ยมันจะ บวมนะครับจะทนจะทนได้ไม่ค่อยดีอ่ะนะครับใช้ไปก็อาจจะมีปัญหาเลวร้ายที่สุดก็ฟู่เป็นไฟออกมานะครับซึ่ง เราไม่ค่อยเจอมันหรอกนะไออาการแบบนี้แต่ก็ก็ก็เตือนไว้ก่อนว่าถ้ากล้องที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ก็ไม่แนะนำนะให้ใช้เป็น parking mode แบบแบบทำงานตลอดนะมันจริงๆมีหลายอย่างเดี๋ยวผมค่อยว่าอีกทีแล้วกันรายละเอียดมันเยอะนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็รองรับ parking mode ด้วยนะฮะ parking mode คือใช้บันทึกตอนจอดแต่ว่าคุณต้องใช้ไอ้สายแบบนี้นะ มันจะมีสาย hardwire อีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่นะฮะเป็นสายแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวตัดไฟนะก็จะมีสายสองเส้นนะครับสามเส้นนะครับมีเหลืองมีแดงนะครับก็กล้องรุ่นนี้เนี่ยก็จะทำงานได้ตลอดเวลานะครับโดย parking mode ของมันเนี่ยมันจะทำงานเป็นแบบ time lapse นะครับ time lapse ก็คือดับเครื่องปุ๊บกล้องก็จะบันทึกภาพเร็วๆเลยเป็น time lapse คุณลอง search ดูใน Google ก็ได้นะครับว่า เอ่อตัว Time Lapse เนี่ยมันทำงานเป็นยังไงนะครับ อะไรอย่างนั้นนะ ก็คือโดยสรุปนะครับ ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ทำมาให้ใช้งานได้มั่นใจมากขึ้นนะครับ ฟังก์ชันมาพอเพียงเลยมี Wi-Fi built-in นะครับ มีเลือกความถี่ได้นะครับ สองจุดสี่ หรือ ห้า กิกะเฮิรตซ์ default จะเป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์นะ แล้วก็มี จี พี เอส built-in นะครับ ก็จะโชว์ความเร็วนะครับ ความเร็วเอาไว้มัดตัวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามีไว้มันก็โอเคนะครับ ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรเยอะดีนะฮะ เรารับ Parking Mode โดยใช้ไอ้สาย hardwire เส้นนี้นะครับ ใช้บันทึกตอนจอดได้นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ไอ้กล้องเนี่ยเวลามันทำงานเนี่ยฟังก์ชันใหม่ๆของมันเนี่ยไอ้ที่ผมบอกว่ามันเตือนได้เนี่ยมันทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ วิธีการทดสอบเรานะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวเราจะเอาเมมที่มันเสียเนี่ย micro เอส ดี card ตัวนี้มันเสียนะครับ สมมุติว่าลูกค้าใช้ไปแล้ว memory มันเสียนะครับ กล้องมันจะเตือนเราไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่ memory เข้าไปนะครับ เมมมันเสียนะ เดี๋ยวฟังเสียงมันดีกว่ามันพูดว่าไง ตอนนี้กล้องเริ่มทำงานแล้ว
Wi-Fi is on.
ปรากฏว่าผิดนะฮะผมผมใส่ Memory อันดีเข้าไปนะครับ โทษทีนะฮะ มันเมมยี่ห้อเดียวกัน เอาใหม่นะครับ หน้าแตกไปสักเล็กน้อย เอาใหม่ฮะ เอาใหม่อ่ะฟังเสียง
Storage card exception.
นี่มันจะร้องอย่างนี้
Storage card exception.
อ่ะได้ยินไหม ครับ
Wi-Fi is on.
มันจะร้องอย่างนี้นะ Storage card exception นะครับ ก็คือกล้องในไม่บันทึกแหละ Memory มีปัญหานะครับ ผ่านไปหนึ่งนาทีนะฮะโดยประมาณนะ มันก็จะร้องเตือนมาอีก แล้วมันจะร้องเตือนอยู่เรื่อยเลยนะครับ จนกว่าเราจะเปลี่ยนเมมมันอะซึ่งไออาการนี้เนี่ย เราสามารถจะแก้ปัญหาได้นะเบื้องต้นนะ โดยการที่ format card ก่อนนะครับ เอามาเอาแต่แต่ต้องถอดมา format ในคอมนะ เพราะว่าเอ่อบางที format ในกล้องก็ format ไม่ได้เหมือนกันนะครับ พอเวลามา format ปุ๊บ ถ้ามันใช้ได้นะครับ เราก็ไปใช้ใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดมันเสียเนี่ย มันจะขึ้นเลยว่า format ไม่ได้ memory ถูกล็อกนะฮะ เตือนไหม เตือนหรือยัง
Storage card exception.
ร้องอีกแล้วนะครับ อันนี้ร้องอีกแล้วนะครับ อันนี้คือมันมีปัญหานะครับ พอ ทดสอบพอแล้ว โอเค test อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้ามันไม่มีเมม มันก็ร้องเตือนเหมือนกันนะ บางทีมันไม่มีเมมเราลืมใส่ memory อย่างเงี้ย บางทีถอดออกไปไปดูเออในคอมพิวเตอร์นะ ลืมใส่นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูเลยว่ามันจะร้องว่าไง อ่ะเริ่ม
Please insert the S D card.
อ่าจะบอกเลย please insert the เอส ดี card นะครับ
Wi-Fi is on.
แล้วมันก็จะร้องอย่างเงี้ยทุกนาทีนะครับ ให้ให้ผู้ใช้เนี่ยรู้นะครับ อันนี้คือข้อดีของมันนะ ผมว่าก็เจ๋งใช้ได้นะครับทำออกมาได้ดีนะครับ ตัวนี้ โอเค เยี่ยมเลยนะฮะ เดี๋ยวถัดไปนะครับ เราไปดูรายละเอียดของวิดีโอกันดีกว่าว่าไอตัว mobilcam m6 เนี่ย มันมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งวิดีโอเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยคุณภาพวิดีโอเนี่ยค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ เอ่อว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยสรุปนะ ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูวิดีโอกันนะครับ ไป ครับก็เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาดู ตัววิดีโอของกล้อง mobilcam m6 กันนะครับ ว่าคุณภาพวิดีโอเป็นยังไงบ้างนะครับ กล้องหน้าความละเอียด สอง เค นะครับ สามสิบ เฟรมนะฮะ จริงๆแล้วก็มีจุดสังเกตอยู่สัก สองสาม จุดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมา test กันหนึ่งคือรถวิ่งสวนกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างในตอนกลางวันนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนให้ดู อย่างรถวิ่งสวนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ พอเห็นได้บ้างนะครับ เลือนลางนะ แต่บางกรณีมันก็อาจจะดูยากนิดนึง ซึ่งมันก็ก็เข้าใจได้นะครับ แล้วก็อยู่ในขั้นที่รับได้นะครับ เพราะว่ามันก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นกันหรอกนะครับ เพราะรถมันวิ่งสวนกันนะฮะ แต่ว่าภาพทางด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะเห็นรายละเอียดนะครับ เพราะก็จะดีนะ เพราะว่าอันเนี้ยป้ายมันอยู่นิ่งๆนะครับ มันไม่ได้วิ่งสวนกับเรานะครับ อย่างนี้นี่เบอร์โทรเห็นชัดเจนเลยทางด้านซ้ายนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารถมันวิ่งช้าลง นะครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะเห็นตัวทะเบียนเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ อันนี้รถทะเบียนใหญ่นะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ดูรถเก๋งคันนี้กันบ้างนะครับ เนี่ยทะเบียนมันจะเริ่มชัดขึ้นเลย เพราะว่าความเร็วเนี่ยมันไม่เยอะนะครับ เราก็จะเห็นได้นะ อันนี้ก็ได้มาตรฐานเขานะครับ ที่ควรจะทำได้อยู่แล้วในส่วนของตัว mobilcam m6 นะครับ ภาพย้อนแสงเป็นยังไง ภาพย้อนแสง ก็ทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ภาพย้อนแสงแบบนี้นะครับ เนี่ยย้อนแสงครับแดดทำตรงนี้เรายังพอเห็นแสงสว่างเออเรายังพอเห็นป้ายทะเบียนได้นะครับ ก็บางรุ่นในเวลาเจอภาพย้อนแสงเนี่ยถ้า ซี พี ยู ไม่ดีเนี่ยมันจะดำไปเลยนะ มันจะมืดๆตรงนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ใช้ได้นะครับ เราดูกล้องหลังกันบ้างดีกว่า mobilcam m6 เนี่ยจริงๆกล้องหลังเนี่ยไม่ไม่ใช่จุดเด่นอะไรมากมายของเขานะฮะ ผมจะเปิดให้ดู ก็พอเห็นนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ความคมชัดจริงๆก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ชัดมาก มันมีกล้องที่มันชัดกว่านี้นะ แต่ถือว่าใช้ได้แล้วแหละ เพราะว่า ตัวรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ ภาพเคลื่อนไหวอะไรยังไงเนี่ยเราพอมองเห็นนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ซึ่งจริงๆแล้วกล้องหลังมันก็ใช้เอาไว้แค่ เราดูว่าเหตุการณ์ด้านหลังมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ รถที่มันมาต่อท้ายเนี่ยยังไงเนี่ยมันเห็นทะเบียนอยู่แล้วนะครับ ผมจะเปิดให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มันมองเห็นอยู่แล้ว ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับ แต่รถต้องจอดอยู่เฉยๆนิ่งๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกลางคืนกล้องหน้ากันมั่งดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง ในส่วนของตัวกลางคืนนะครับ จริงๆแล้วมันมองเห็นได้ค่อนข้างจะยากถ้ารถวิ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูพวกรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าโอกาสที่จะเห็นได้เนี่ยเวลารถวิ่งเนี่ยมันมีขนาดไหนนะครับ แล้วก็ความสว่างโดยรอบของตัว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 วิดีโอนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวให้ดูไฟล์นี้กันก่อนละกันนะครับ อันนี้จริงๆก็ไม่ได้มืดมากนะครับ แต่ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วมืดมืดเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ ยังพอเห็นแสงแดดรำไรเลยนะครับ ทะเบียนพวกนี้เนี่ยชัดเลยทางด้านขวานะครับ ทะเบียนทางด้านขวาเนี่ยจะชัดเลยนะครับทางซ้ายเห็นไหมทะเบียนไม่เห็น อันนี้ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงแล้วก็ปกตินะ มันจะเห็นได้ มันจะเห็นโอกาสเห็นน่ะยากถ้ารถมันวิ่งอย่างเงี้ยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูวิ่งไม่เร็วก็ตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าถ้าเกิดรถมันจอดอยู่นิ่งๆเนี่ยระยะที่จะมองเห็นมันได้ไกลขนาดไหน นะครับ เนี่ยอย่างนี้ แต่ว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยความเร็วที่มันใกล้กันเนี่ยอย่างเงี้ยจะเห็นเลยเห็นไหมทะเบียนเนี่ยมันจะเริ่มเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะว่าความเร็วเนี่ยมันไม่ต่างกันเยอะแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะมองเห็นตัวทะเบียนได้นะครับ ตัวไฟล์วิดีโอมีอ่ะลองอันนี้ อันนี้รถป้ายแดงนะครับโอกาสเห็นยากมากเลยนะ อันนั้นคือความจริงนะครับ ปุ๊บ ตอนนี้เราจะเริ่มไม่ค่อยเห็นใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลองไปอีกหน่อย นี่ อันนี้ก็ชัดขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแสงมันไปส่องนะครับ มันก็เลยทำให้ตัว กล้องเนี่ยมันสามารถที่จะเห็นรายละเอียดนะครับ เนี่ยได้ดีนะครับ ได้ดีขึ้นนะ อันนี้เป็นปกตินะครับ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมกล้องติดรถยนต์ไม่เห็นทะเบียนเลยตอนกลางคืน มันโดยส่วนใหญ่มันก็อย่างนี้แหละนะครับ มันก็จะมองไม่ค่อยได้เห็นอะไรกันมากมายหรอก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยภาพมันก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเอาไว้ดูเนี่ยหลักๆเลยมันคือดูถูกผิดอะนะครับไอ้เรื่องดูทะเบียนตอนกลางคืนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เห็นได้ยาก ถ้าเกิดว่ารถมันไม่ได้จอดอยู่นิ่งๆ หรือวิ่งความเร็วใกล้ๆเคียงกันอย่างเงี้ยนะครับ นะแต่ว่า เอ็ม หก ก็ทำได้ดีนะเนี่ยดูเห็นทะเบียนข้างหน้านี่ยังเห็นเลยนะครับรถคันนี้ก็ความยาวมาสักสามเมตร สามเมตรเกือบสี่เมตรมั้งคันนี้นะครับข้างหน้านี้เรายังพอคลับคล้ายคลับคาได้เลยนะเนี่ยว่าทะเบียนอะไร นะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างจะดีนะ เอ็ม หก นะครับไปดูอื่นๆที่อื่นๆดูบ้างนะครับ บรรยากาศโดยรอบเออมอไซค์เอามอไซค์บ้าง มอไซค์มานะครับปุ๊บ เห็นไหมทะเบียนนี่ถ้าความเร็วมันไม่ต่างกันยังไงมันเห็นครับไม่ต้องห่วงนะครับเห็นได้ค่อนข้างจะดีเลยแต่กล้องบางรุ่นก็ไม่เห็นนะถือว่า เอ็ม หก ก็ทำได้ดีนะครับ คุณภาพ ไฟล์วิดีโอนะครับแสงเนี่ย รายละเอียดนะครับต้นมงต้นไม้อะไรพวกนี้เห็นก็ค่อนข้างจะดีถ้ามันมีแสงให้มันนะ เดี๋ยวลองดูที่มันมืดกว่านี้อีกหน่อยมีไหมนี่อย่างนี้นะครับกำแพงตรงนี้จะเริ่มมืดๆแล้ว ก็ยังเห็นรายละเอียดนะครับก็มารุ่นตรงนี้มันจะดำไปเลยนะเนี่ยมันจะดำมองไม่เห็นเลยนะครับซึ่งบางทีตัวนี้ถามมีประโยชน์อะไรก็เผื่อเผื่อข้างถนนนะครับมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเช่นบางทีอาจจะมีการฉกชิงวิ่งราวเกิดขึ้นนะครับกล้องเราเนี่ยก็ยังพอเห็นรายละเอียดได้นะอย่างน้อยๆก็รู้พันสันฐานว่าเป็นยังไงก็ยังอาจจะพอช่วยเหลือเขาได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อีกอันนึงนะไฟส่องทะเบียนเต็มๆอย่างนี้โอกาสเห็นค่อนข้างจะยากนะมี มีไม่กี่รุ่นนะมีไอตัวที่ที่ที่จะทำได้ดีหน่อยคือ Blackview ตัว ดี อาร์ เก้าร้อย เอส อันนั้นคือแพงไปเลยนะตัวหลักหลายหมื่น หมื่นหมื่นตีสักหมื่นเจ็ดอะนะครับ แต่ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะครับ เอ็ม หก นะราคาก็ก็ก็ถูกกว่าเยอะเลย นะฮะ เนี่ยรายละเอียดนะแสงเสริงอะไรพวกนี้โอเคไปดูกล้องหลังมาดีกว่า ดูกล้องหน้าจนเพลินเลย กล้องหลังนะครับ ตัวกล้องหลังนะครับเอา จริงๆแล้วเนี่ยมันก็โอกาสเห็นค่อนข้างจะยากนะกล้องหลังนี่ยิ่งหนักเลยเพราะว่าตัว ไอตัวแสงเนี่ยมันน้อยนะครับแถมโดนแสงเนี่ยส่องแยงเข้ามาอีกเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงเป็นปกติมันนะ มีมีรุ่นที่ทำได้ดีกว่านี้ที่ได้ดีกว่านี้ก็พวก วี โอ โฟ วี โอ โฟ ภาพจะเนียนกว่านี้ นะครับ นี่แบบนี้นะนี่แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ รถที่มันเข้ามาใกล้ๆเนี่ยถ้าคุณเหยียบเบรกนะครับมันก็จะมีไฟไปส่องป้ายทะเบียนทำให้คุณเนี่ยเห็นได้เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงอย่างเงี้ย เราเหยียบเบรกนะมันก็จะมีแสงเนี่ยไปกระทบที่ตัวป้ายทะเบียนนะครับแต่อย่างน้อยๆนะครับผมว่ากล้องหลังยังไงมันก็ช่วยให้เรื่องราวเนี่ยมันมันครบมากขึ้นนะครับว่ากล้องหลังเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นมาก่อนนะฮะก่อนที่เราจะเห็นเหตุการณ์ทางด้านหน้านะครับมีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะฮะอันนี้ก็เนี่ยรายละเอียดถ้าแสงมีนะครับไม่ต้องเหยียบเบรกมันก็เห็นนะ แบบนี้ โอเคสำหรับรายละเอียดนะครับโดยสรุปนะผมว่าก็เป็นกล้องที่ดีนะครับคุณภาพวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยดีนะครับกล้องหลังก็ ถือว่าอยู่ในระดับที่ดี
ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากดูวิดีโอนะฮะคุณชอบมันไหมฮะกล้องติดรถยนต์ตัวนี้นะครับ Mobilcam M หก นะสำหรับผมนะครับเนี่ยนะคนขายนะมันเป็นกล้องที่อัตราการเคลมเนี่ยคือก็อัตรากล้องที่มันเสียเนี่ยโคตรน้อยเลยนะฮะมันมันแทบไม่มีเลยนะตัวที่มันเสียเนี่ยเสียกลับมาเนี่ย เจอกันนิดๆหน่อยๆถือว่าน้อยมากกับเทียบกับจำนวนที่เราขายไปนะครับเป็นกล้องที่ไว้ใจได้นะครับตัวนี้นะประกันหนึ่งปีนะครับเราขายมาเนี่ยหนึ่งปีพอดีพอดีเลยนะครับเราเริ่มขายเดือนสิบเอ็ดก็คือเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะฮะก็เนี่ยตอนนี้หนึ่งปีพอดีพอดีถือเป็นกล้องที่
ที่ทนนะครับ คุณภาพวิดีโอดีด้วยนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงเกินไปนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับตัวกล้อง mobilcam M หก นะฮะ ไว้คลิปหน้ามีอะไรอัปเดตนะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรานะครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ